I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake.
ค่ะ
เรามาถึงเกสรแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ฉันว่า เกิดอะไรขึ้นกับชุดเธอ
ไม่มีอะค่ะ
มีคนแอบไปซื้อชุดเปลี่ยนนะ
ไม่รู้เรื่องเลย อาจจะไปออกม่วงๆหน่อยความรักแบบความรักแบบคืนโครกช้ำๆนิดนึงค่ะ
ถ้าใครจะมาไหว้พระแม่ลักษมีนะคะเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือสีชมพูค่ะเสื้อ
ใช่แล้ว
แล้วเขาบางคนเขาก็บอกว่าต้องมีเครื่องไหว้มีดอกไม้เป็นดอกบัวสีชมพูมีนมสีชมพูมีป้อกกี้สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เราสามารถถือมาเพื่อที่จะมาไหว้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะมาทั้งสองที่นี่คือมาไหว้ด้วยใจแล้วถ้าเกิดทุกอย่างประสบความสำเร็จ
ถือมา ใช่แล้วค่ะ มาไหว้ด้วยใจก่อน เราก็จะกลับมาเต็ม
เราจะมาเต็ม steam วันนี้สีชมพูจะได้พูดเต็มๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปข้างในเนาะ
ใช่แล้ว ใช่
ตามมาเลยค่ะ
You told your friend you're
เราอ่ะจะต้องเดินพอเดินขึ้นมาชั้นสองเนาะจะมีลิฟต์ที่อยู่ตรงกลางตรงกลางของเกสรนะ ลิฟต์ตรงนี้เลยโอ้ มีความรู้สึกว่าน่าจะมีคนมาไหว้พระแม่ลักษมีค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กันนะ ข้างหลังเราเนี่ยเป็นชั้นสี่ค่ะพี่เมย์ เรามีไม้นะเออกันโควิด ถึงแล้วค่ะ เราถึงองค์แม่พระลักษมีแล้วเราต้องใช้ธูป
สิบหกดอกนะคะ
ดอก เสื้อสีชมพูเพื่อความปัง
เป็นทริคที่ดีนะที่มานะทุกคน
คือหลักก็คือว่าเวลาเราเดินเข้าไปไหว้คือเราจะเดินผ่านหน้าพระแม่ลักษมีแต่พอเราจะกลับเราต้องเดินอ้อมข้างหลังนะคะเราจะไม่เดินย้อนกลับมาไม่งั้นสิ่งที่เราขอพรไปจะไม่
เรา มันจะย้อนกลับ
จะไม่ประสบความสำเร็จถ้าไงเดี๋ยวเราไปไหว้พระแม่กันเนาะ
ว่า
หยิบขึ้นมายังไม่ทันได้นับแต่นับแล้วสิบหกดอกเป๊ะบอกเลยงานนี้ต้องปัง เดี๋ยวเราไปไหว้กัน ไม่ต้องจุดธูปนะคะนับธูปมาสิบหกดอก แล้วก็มาขอพรพระแม่ได้เลย ไหว้ขอพร พระแม่ลักษมีเสร็จแล้วนะคะ แล้วคนก็เยอะมากแดดแรงมาก บอกเลยว่าทั้งหมวกทั้งร่มต้องเอามานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลงไปละ เราขอพรกันเสร็จเรียบร้อยละ เพื่อนๆลงกันไปหมดแล้ว เพราะว่า <laughs> เพราะว่าหนูรันขอยาวเกิน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลงไปกัน
I know you told your friend you're not okay.
ค่ะ
วันนี้เราไปขอคู่มา
ใช่
ที่ไหนบ้างคะ
อ๋อที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ แล้วก็ที่ตึกเกสรค่ะ
ใช่ ภารกิจของเราก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลย
เราก็เพิ่งได้มาปิดคลิปที่สยาม
สยามนี้เราจะบอกว่าเราแอบมาดูเด็กน้อยเด็กนักเรียน
โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอจบคลิปอย่างนี้เลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
หนูรันกับเพื่อนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย